ข้อ สามสิบเก้า นักพันธุศาสตร์ได้ศึกษายีนของแบคทีเรียอีโคไลและได้ค้นพบว่ามีการเกิดมิวเทชันหลายรูปแบบ เมื่อแบคทีเรียเหล่านี้สังเคราะห์โปรตีนมีลำดับกรดอะมิโนดังนี้ นี่คือลำดับกรดอะมิโนปกตินะครับ แล้วก็นี่คือลำดับกรดอะมิโนของ mutant mutant ก็คือสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์ไปนะครับ โจทย์ถามว่าข้อใดเกิด mutation แบบการแทนที่คู่เบสหรือ base pair substitution นะครับ ข้อหนึ่ง mutant หนึ่งและสองนะครับ ข้อสอง mutant สามและสี่ ข้อสาม mutant หนึ่งและสาม ข้อสี่ mutant สองและสี่ การเปลี่ยนแปลงแบบแทนที่คู่เบสหรือ base pair substitution นะครับ คือการที่เรามีสาย เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็มีรหัสอยู่สมมุติว่าเป็น เอ ยู จี อันนี้คือหนึ่งตัว แล้วก็เป็น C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  G A A A G U U U อะไรก็ว่าไปนะครับ ทีนี้การเปลี่ยนแปลงแบบแทนที่คู่เบสเนี่ยครับ ก็คือสมมุติว่าเบส C ตรงนี้ถูกเปลี่ยนนะครับ ถูกเอาออกไป แล้วมีเบส U มาแทน อย่างนี้นะครับ คือการเปลี่ยนแปลงแบบแทนที่คู่เบส ซึ่งผลจากการเกิด mutation แบบแทนที่คู่เบสนี้ <coughs> มีได้หลายแบบครับ แบบแรกครับคือ silent mutation silent mutation เนี่ยครับ คือการที่เกิดการ mutation ไปแล้ว ตัวรหัส เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หรือตัวรหัส ดี เอ็น เอ เนี่ยเปลี่ยนไป แต่ว่าไม่ส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของสายโพลีเปปไทด์ คือได้สายโพลีเปปไทด์แบบเดิม เนื่องจากว่า เเวลาเเวลาสังเคราะห์โปรตีนนะครับ มันจะอ่านเป็นโคดอนใช่ไหมครับ เรามีโคดอนทั้งหมด หกสิบสี่ โคดอนนะครับ เนื่องจากว่าเรามีเบส A U G C คือเบสสี่แบบ เบสสี่ตัวนะครับ แล้วก็เราอ่านทีละสามก็คือสี่คูณสี่คูณสี่ออกมาได้หกสิบสี่โคดอน แต่เรามีกรดอะมิโนแค่ยี่สิบชนิดกรดอะมิโนนั่นเอง ดังนั้นแปลว่ากรดอะมิโนหนึ่งชนิดนะครับ มีโคดอนได้หลายโคดอนนะครับ โดยตัวตัวอย่างนะครับก็คืออย่างนี้ครับ คือกรดอะมิโนหนึ่งชนิดอย่างฟีนิลอะลานีนมีได้ทั้ง ยู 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 และ ยู ยู ซี ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบแทนที่คู่เบส โดยเปลี่ยนเบส C เป็นเบส U ก็ยังให้ตัวกรดอะมิโนฟีนิลอะลานีนออกมาเหมือนเดิมอยู่นะครับ ดังนั้นแบบนี้จะเรียกว่า silent mutation นะครับ แบบที่สองครับ คือเรียกว่า missense mutation การเกิด missense mutation เนี่ยครับ คือเกิด base pair substitution คือการแทนที่คู่เบสแล้วทำให้กรดอะมิโนตรงนั้นเปลี่ยนไป ก็คือว่าพอเปลี่ยนสมมุติเปลี่ยนจาก ซี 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 เป็น ยู ซี ซี ปุ๊บ แล้วทำให้เบสที่มา เอ่อทำให้กรดอะมิโนที่มาใส่เปลี่ยนไป จะเรียกว่า missense mutation นั่นเองนะครับ แล้วก็มีแบบที่สามครับ คือ nonsense mutation คืออย่างนี้ครับ เวลาเกิดกระบวนการ translation ของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ย จะมี stop codon อยู่ทั้งหมด สาม แบบคือ ยู เอ เอ ยู เอ จี แล้วก็ ยู จี เอ สมมุติว่าตอนแรกเป็น U A U อยู่นะครับ สมมุติ U A U อยู่ แล้วก็มีโคดอนต่อไปเรื่อยๆ แต่สมมุติว่า U A U ตรงเนี้ยเกิด mutation กลายเป็น U A G ก็คือจากแทนที่มันควรจะสร้าง ควรจะเอากรดอะมิโนมาใส่ มันกลายเป็น stop codon ก็คือหยุดการหยุดการ translation ทำให้ nonsense mutation อย่างนี้ครับ ได้สาย polynucleotide เอ่อโทษครับสาย polypeptide ที่สั้นกว่าปกติ ก็คือได้เกิด stop codon เร็วกว่าปกตินั่นเองครับ ซึ่งแบบนี้ครับก็คือตรงกับข้อสองนะครับ ข้อ สอง จะสังเกตเห็นได้ว่าสร้างอะลานีนโปรลีนเสร็จปุ๊บหยุดเลย อันนี้น่าจะเกิดจากมีตรงนี้เปลี่ยนกลายเป็น stop codon ซึ่งก็คือเป็น nonsense mutation ซึ่งมักจะเกิดจากการแทนที่คู่เบสนะครับ ข้อ mutant สองนี่ก็เป็นไปได้อยู่นะครับ ส่วนข้อแรกจะเห็นเรามาเปรียบเทียบกันนะครับว่ามีอาร์จีนีนตรงนี้นะครับที่แตกต่างจากสายปกตินะครับ ดังนั้นตรงนี้จึงน่าจะเกิดจาก missense mutation นะครับ คือเราเปลี่ยนคู่เบสไปคู่หนึ่งแล้วทำให้สายของกรดอะมิโนนั้นเปลี่ยนไปดังนั้น mutation เอ่อ mutant หนึ่งก็น่าจะเกิดจากการแทนที่คู่เบสนะครับ มาพิจารณา mutant ตัวอื่นกันนะครับ mutant ที่สามเพราะว่าตรงกับปกติแค่อะลานีนและโปรลีนหลังจากนั้นนะครับ จะพบว่าไม่ตรงกับแบบปกติเลย อย่างนี้นะครับ ไม่เกิดไม่ได้เกิดจากการแทนที่คู่เบส แต่อาจจะเกิดจาก insertion หรืออาจจะเกิดจาก deletion นะครับ insertion นะครับ insertion คือการใส่คู่เบสเพิ่มเข้าไปนะครับ เช่นจากที่เป็น A U G U C C C G A อาจจะใส่เบส A ลงมาตรงนี้ แล้วทำให้กรอบของการอ่านโคดอนเปลี่ยนไป จากที่มันควรจะเป็น C G A มันก็กลายเป็น A C G จากที่ควรจะเป็น A G มันก็กลายเป็น A A A ทำให้กรดอะมิโนตรงนี้เปลี่ยนชนิดไปเรื่อยๆนั่นเอง ดังนั้นถ้าเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าเกิด frame shift mutation ครับ แบบที่ สี่ คือ frame shift mutation คือการเลื่อนกรอบของการอ่าน ซึ่งอันนี้เกิดจาก insertion หรือ deletion deletion นะครับก็คือจะแตกจะตรงข้ามกับ insertion ครับ deletion คืออยู่ดีๆ ตัดเบสทิ้งไปเบสหนึ่งเลย แล้วไม่มีใส่ตัวอื่นมาแทนที่ อย่างนี้เรียกว่า deletion นะครับ ส่วน mutant สี่นะครับ mutant สี่จะสังเกตเห็นว่ามีแตกต่างกับ mutant หนึ่งและ สอง ตรงนี้นะครับ คือ สาม จุดนี้ ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็อาจจะเป็น missense mutation สามตำแหน่งเลยก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งจริงๆ ตรงนี้ก็อาจจะเกิดจาก base pair substitution หรือการแทนที่คู่เบสได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นแต่ว่ามันยังไม่ชัดเจนเท่า mutant หนึ่งและ mutant สอง ดังนั้นข้อนี้นะครับ จึงขอตอบว่าเกิด mutant หนึ่งและ mutant สอง เกิดการแทนที่แบบคู่เบสนะครับ ส่วนข้อที่บอกว่า mutant สองและ mutant สี่ ข้อนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าน้อยโอกาสน้อยกว่า แบบตัวเลือกแรกนะครับ เนื่องจาก mutant สี่นี้มันมันเปลี่ยนกรดอะมิโนเยอะตั้ง สามตำแหน่ง อาจจะเกิดจาก อาจจะเกิดเป็น frameshift หรือเกิด insertion ก็ได้ครับ แต่ว่า cysteine กับ histamine histamine เนี่ยมันดันไปบังเอิญตรงกับอันปกติพอดี ดังนั้นข้อนี้ขอตอบว่า mutant หนึ่งและ สอง จะชัวร์กว่านั่นเองครับ